ก็ จากที่มี FC นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากให้ เข้ามาสอนทำ กรงดักแมวนะครับ ซึ่ง ตอนแรกก็รับปากว่าเดี๋ยวจะทำคลิปนะครับ ถ่ายคลิป ขั้นตอนการทำกรงนะครับ แต่ว่า เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาครับ ช่วงพักหลังๆครับ มีติดงานนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลาไปหาซื้อของมาทำนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาลองมา แนะนำนะครับ วิธีการทำกรง แบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ จากตัวอย่างกรงที่ผมทำไว้นะครับ ซึ่งกรงนี้เนี่ยผมก็ทำไว้อยู่ ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ 4-5 ปีแล้ว ก็ใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็ ดักแมวป่าแมวจรนะครับ แมวหง่าวที่เข้ามาแอบ ลักกินรอกินลูกไก่นะครับ รอบๆเล้าไก่ที่เราเลี้ยงนะครับ ก็น่าจะตก 10 ตัวได้ครับ มีทั้งที่ถ่ายคลิปไว้ ลงในคลิปให้ดูนะครับ กับที่ไม่ได้ ถ่ายคลิป นำมาให้ดูนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะลองเริ่มก่อนนะครับว่า จาก กรงที่เราเห็นนะครับ ผมจะใช้ไม้นะครับ เป็นไม้ยูคานะครับ ไม้ยูคา ก็ขนาด ท่อนเนี่ยมันจะ ตรงโคนมันนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับ ซึ่ง ราคามันจะถูกกว่า ไม้พวกไม้แปรครับ ไม้ยูคา3 เมตรนะครับที่ซื้อมาเนี่ย ผมใช้ ถ้าจำไม่ผิดใช้ประมาณ4ท่อนนะครับ ท่อนละ ที่แถวบ้านผมนะที่ขายนะครับก็อยู่ประมาณท่อนละ20 บาทนะครับผมเลือกท่อนละ20 บาทมามันก็มีหลายราคานะครับ15 บาท20 บาท25 บาทก็จะขึ้นอยู่กับขนาด ความใหญ่ของท่อนมานะครับ ผมก็เลือกท่อน ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะ4ท่อนท่อนละ20ก็80 บาทนะครับ ถ้าเราไปซื้อไม้อื่นนะไม้จริงเนี่ย ก็นิ้วคูณนิ้วนะ นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งอะ ราคา ศอกหนึ่งถ้าเราไปซื้อมือสองเนี่ยศอกหนึ่งก็ประมาณ20 บาท เมตรหนึ่งก็40 บาทไปแล้วนะครับ เพราะนั้นราคามันก็จะสูงกว่า ไม้ยูคานะครับในผมตอนนั้น ด้วยงบประมาณที่ไม่ค่อยมีเยอะนะครับก็เลยซื้อเป็นไม้ยูคามาแทนนะครับ เดี๋ยวเริ่มมาเลยครับก็จะมี ไม้นะครับด้านยาวนะครับ ด้านยาวเนี่ยผมใช้อยู่ที่75เซนติเมตรนะครับ ก็ใช้อยู่4ท่อนนะครับ1นะครับ2 3แล้วก็4ตัวล่างนะครับ ชุดนี้นะครับเราก็จะ ใช้ไม้ไปอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับก็จะ3เมตร1ท่อนแล้วนะครับที่เราใช้ไปนะ แล้วก็จะมีตัวขวางนะครับตัวขวางเนี่ยผมใช้อยู่ที่40เซนติเมตรนะ ตัดมาทั้งหมด9ท่อนนะครับ1นะใช้ตัวนี้นะ1แล้วก็จะเป็นตัวขวางนี่นะครับ2นะ3 4ตัวขวางนี่นะ5 6นะครับ7เป็นตัวนี้นะครับ7เป็นตัวนี้นะ อันนี้7นะครับ8ตัวตั้งนะครับตัวตั้ง9นะครับตัวตั้งนี่นะก็ใช้9ท่อนนะครับ40เซนติเมตร9ท่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมี ตัวขวางนี้นะครับ ตัวขวางตั้งนี้นะครับ ก็จะใช้อยู่ที่37เซนติเมตรนะครับ ทำไมใช้37นะครับเพราะว่า ลักษณะของการต่อกรงของผมนะครับ ผมจะใช้ตัวนอนนะครับเห็นไหมตัวยาวเนี่ยเป็นตัวนอนขนานไปนะครับแล้วก็ ใช้ตัวตั้งนะครับ ต่อนะครับต่ออยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหม ตัวนี้มันก็เลยเหลือแค่37นะครับ ตัวนี้37นะครับ2ด้านนะ1 2นะครับ แล้วก็ ตัวตั้งนะครับเห็นไหมตัวนี้ผมจะใช้เนี่ยเวลาต่อนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ต่อมาสุดเลยนะครับ แล้วขึ้นมาปุ๊บตัวนี้มันก็จะ ทำให้ ความหนาตัวนี้อยู่ประมาณ3เซนนะครับมันก็จะทำให้ปลายตัวนี้เสมอกับขอบของ ท่อนที่มันนอนอยู่นะครับ นี่นะก็2ท่อนนะ อันนี้ก็จะตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะขวางขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้มุมตรงนี้เดี๋ยวเราใช้กรงนะครับใช้ตัวตะข่ายเนี่ยดัดได้นะดัดมาปุ๊บมันจะเป็นเหลี่ยม ของมุมพอดีลงไปนะครับ นี่นะครับอันเรา อันนี้37นะครับก็คู่กันนะครับ ตัวนี้40เนาะพอเราต่อเห็นไหมครับผมก็จะใช้ ข้างในนะครับข้างในก็จะต่อแบบนี้เลย40นะครับ มุมนี้มุมนี้มุมนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อแบบนี้นะ นี่ครับก็จะได้ชุดนี้ออกมา พอเราต่อกรงเสร็จปุ๊บด้านหน้าตรงนี้นะ ตัวนี้เห็นไหมครับตัวบนนะ ตัวบนตัวยาวเนี่ย มันจะเสมอกับ ตัวตั้งนะครับแต่ตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้มันจะไม่เสมอนะ มันจะถูกล่นมาทำให้ด้านหน้าของมันเนี่ย จะยาวออกมานะครับ เดี๋ยวขึ้น เห็นไหม เนี่ยด้านหน้าครับมันก็จะเลยเกยออกมาอยู่ นะครับ นี่นะเห็นไหม สองข้างนะ เกยออกมานะครับประมาณ อยู่ประมาณสัก2 เซนครึ่งนะครับ นะครับมันจะเกยออกมา มันจะเกยออกมานะเพราะฉะนั้น ตัวขวางครับตัวล่างเนี่ยมันก็จะมาเสมอกับ ขอบของตัวนี้นะสองมุมเลยนะครับ นะครับสองมุมเลยนะ นะครับ เนี่ยมันจะเหลือประมาณสัก2 เซนครึ่งนะครับ2 เซนครึ่งนะ เพื่อให้เรา เห็นไหมเราจะมีตัวรับนะครับตัวนี้ตัวตั้งตัวนี้นะ สูงขึ้นมาครับตัวนี้ผมใช้อยู่ที่78 เซนนะครับ78 เซนนะครับ ตัวตั้ง78 เซนนะครับ มันก็จะตั้งขึ้นมานะครับ ขึ้นมาสองข้างนะเสร็จแล้วชุดนี้เราก็เป็นตัว40เซนนะตัวขวางก็ ต่อรับเข้าไว้นะครับ ส่วนตัวหน้า78เซนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการต่อเห็นไหมครับว่า ตัวนี้มันตั้ง เนี่ยมันตั้งอยู่บนไม้ที่เป็นตัวนอนนะครับ ตั้งอยู่บนไม้ที่นอนนะ ทำให้ตัวเนี้ยเวลาเราต่อเนี่ยให้มันเสมอกับตัวนอนข้างล่าง ความสูงมันเลยก็จะหายไปหน่อยนึงนะครับเห็นไหม ความสูงมันจะหายไปนิดนึงนะครับตอนเราเลือกไม้ก็เลือกไม้ท่อนที่มันตรง ตลอดนะครับตั้งแต่โคนถึงปลายนะ ของไม้ยูคานะครับ ก็ลองเลือกดูครับมันน่าจะมีอยู่ครับผมก็เลือกอยู่หลายท่อนกว่าจะได้ท่อนตรงๆสัก4ท่อนนะครับ จากนั้นนะครับทีนี้การต่อนะ ผมก็จะใช้ตะปูนะครับเห็นไหม ตะปู ที่ ยาวประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับมันก็จะเข้าไปลึกได้ประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยนะ เราใช้2นิ้วครึ่งนะเจาะปุ๊บมันก็จะเข้าไปได้ประมาณหนึ่งมันก็จะแน่นหนาอยู่นะครับ อย่างบอกตัวนี้ผมใช้มาประมาณ 4-5 ปีแล้ว ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะ จากนั้นนะครับพอเราต่อโครงอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ เนี่ยพอเราต่อโครงเสร็จหมดแล้วนะ เราก็มาทำการ ตัดตะข่ายนะครับตัดตะข่ายนะ ตะข่ายครับผมใช้ตัวเนี้ยตะข่ายลวด ช่องอยู่ที่3/4 นิ้วนะครับ3/4 นิ้วคูณ3/4 นิ้วนะ ครับก็ ตัวตะข่ายเนี่ยความสูงของตะข่ายที่เราซื้อมาเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 91.5 เซนนะครับ 91.5 เซนนะ ผมตัดออกมาปุ๊บ ด้วยความยาวอยู่ที่ อันนี้นะ190 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้190 เซนติเมตรนะครับ พอเราต่อนะครับเราก็ โอเคอันนี้ผมต่อจากตรงนี้ขึ้นมา ก็ตีม้วนขึ้นไปเลยนะครับตีม้วนขึ้นไปให้มันเป็นแผ่นเดียวนะ สูงขึ้นมานะครับมันอยู่ที่ประมาณ45ส่วนตัวกว้างเนี่ย ด้วยพอเราต่อแล้วนะครับมันจะกว้างอยู่ประมาณใกล้ๆ50 เซนติเมตรนะ ลงมาอีก45นะครับ แล้วก็ม้วนกลับไปเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ เนี่ยมันก็จะเลยมาพอดีนิดๆเห็นไหมครับเราก็จะมีส่วนนี้เลยออกมาหน่อยนึงก็ ตีเก็บงานนะครับด้วย ตะปูนะครับผมใช้ตะปูที่ประมาณตะปูตัวครึ่งนิ้วนะ ก็ประมาณเนี้ย เวลาตอกลงไปมันก็ เนี่ย มันก็จะลงไปประมาณสักเกือบๆสุดนะแล้วก็ตอกพับนะครับผมใช้วิธีตอกพับมันก็จะเก็บ งานได้อยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยแล้วก็ตอกไปให้หมดเลยนะ พอตีพับมาปุ๊บ ความยาวนะครับความยาวของตัวนี้มันก็จะกลายเป็นความสูงเนาะเพราะว่าไอตัว1.90 เมตรที่เราตัดมาเนี่ยเราตีเป็นแนวนี้ไปนะครับตีแนวม้วนรอบตัว กรงเรานะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับ จากตัวนี้นะครับจากตรงนี้มาถึงปลายเนี่ยมันจะกลายเป็น ด้านสูงของ ตะข่ายที่เราซื้อมา พอเรา ม้วนปุ๊บมันจะมีส่วนที่เกยออกมานะครับ ประมาณ16 เซนครึ่งนะโดยประมาณนะเพราะว่าตัวเนี้ยเราอ่ะอยู่ที่75นะ ออกมาปุ๊บก็อีกประมาณสัก16 เซนครึ่งโดยประมาณนะครับเราก็พับเข้าไปนะ ทั้ง4ด้านเลยนะมันจะกลายเป็นว่าตรงนี้เราต้องพับทั้ง4ด้านเลย นะครับพอเราต้องพับทั้ง4ด้านนะ เราก็ตัดพับเข้าไปนะครับพับตัวด้านบนมาก่อนนะ มันจะทำให้ตัวเนี้ยที่มันเลยมาประมาณ16 เซนครึ่งเนี่ยมันจะตกมาตรงนี้พอดีนะครับ เนี่ยเราจะได้ชุดนี้มามันจะได้แนวนี้มานะครับ ตัวล่างเหมือนกันนะตัวล่างที่มันเลยมาประมาณ16 เซนครึ่งเนี่ยพับขึ้นมาปุ๊บเราก็จะได้แนวนี้ขึ้นมานะครับเส้นนี้ขึ้นมาด้านข้าง2อันเหมือนกันนะที่มันเลยมา16 เซนครึ่งเราก็พับกลับเข้าไปนะครับเราก็จะได้ชุดนี้มากับชุดนี้นะครับ ตรงกลางเห็นไหมเราจะเหลือตรงช่องตรงนี้ มันจะเหลือช่องอยู่นะครับ ประมาณสัก15 คูณ 15 เซนนะตรงนี้นะเห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะ เอาไว้ใส่ ลูกไก่นะครับ ใส่ลูกไก่ล่อได้นะ ตรงนี้นะ เนี่ย ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ตรงกลางท่อนนี้นะ ก่อนที่เราจะพับ เราใช้ตะข่ายนะ ตัดนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ จริงๆเราต้องใส่เข้าไปก่อนที่เราจะพับนะ ใส่เข้าไปนะ ตะข่ายตัวข้างในนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ สูง 44 นะครับ แล้วก็ความกว้างตัวนี้ประมาณ 48 เซนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปปุ๊บเราก็ ตอกอะไรให้แน่นนะครับ ตอกตะปูหรือมัดลวดก็ได้นะครับ เนี่ย ยึดเข้าไปมันก็จะเป็นตัวชั้นกั้นนะครับ ตัวนี้นะ 48 นะครับ คูณ 44 นะ สูง 44 แล้วก็ ตัวที่มันกว้างนะครับ ตัวที่มันกว้างตัวนี้ อยู่ที่ 48 เซนนะครับ ที่ผมใช้นะ มันก็จะติดกับตัวนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นช่องตัวนี้เห็นไหมพอดีผมก็มีเศษตะข่าย ลวดเก่านะผมก็มา ปิดเอาไว้ก็แล้วแต่นะคือ ทำยังไงก็ได้ให้มันเข้าออกได้เพราะว่าเราต้องใช้ใส่เหยื่อล่อมันนะครับก็คือพวกลูกไก่ทั้งหลายนะครับ เราก็ต้องใส่ไปช่องนี้ได้นะ เนี่ยแล้วก็ปิดเนี่ยก็ใช้ลวด ธรรมดาครับแบบประหยัดนะก็ใช้ลวดมาผูกไว้เนี่ยแล้วก็ปิดนะครับตรงนี้ก็จะปิดขึ้นมา เวลาเราใส่เหยื่อเสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็เรา พอเราดักได้แล้วก็เอาเหยื่อออกแล้วก็เปิดออกนะครับแล้วก็หยิบออกได้นะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะตัวลูกขั้นตัวนี้นะครับลูกขั้นตัวนี้กับตัวตั้งนี่นะ ตัวตั้งนะครับตัวตั้ง ตัวนี้สูง37เนาะที่บอกไประยะตรงช่วงนี้นะครับตรงพื้นที่ตรงนี้ที่เราจะใส่ ตัวลูกไก่ไว้ล่อนะครับ เราจะต่อออกนี้เพิ่มออกมาประมาณ20เซนติเมตรนะ20เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้20นะตัวนี้ประมาณ25เซนนะครับ25เซนติเมตรนะครับชุดนี้นะ75ตัวนี้อยู่ที่25ช่องนี้ก็อยู่ประมาณที่50เซนโดยประมาณนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่50เซนนะตรงนี้ถึงตรงนี้ประมาณ25เซนนะครับเราก็ตั้งตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ พอเราได้ชุดนี้มาแล้วนะ สิ่งที่เราต้องมีเพิ่มนะครับเราก็คือ ช่องห่างระหว่างตัวนี้เห็นไหมครับ ช่องห่างระหว่างตัวนี้นะเดิมผม ใช้ตัวไม้แผ่นอัดเนี่ยไม้อัดแผ่นเนี่ยครับลงมาอย่างเดียวเนี่ยมันติด มันจะมีติดขรุขระนิดๆหน่อยๆเราต้องใช้ตัวไม้แผ่นบางเห็นไหมไม้แผ่นเรียบๆ เนี้ยผมใช้ไม้แผ่นเรียบๆนะครับ นะสองด้าน เนี่ยเป็นไม้แผ่นเรียบยาวๆ แต่จริงๆผมได้มาจาก ของเก่าก็คือ รางสายไฟครับรางหลอดไฟนะรางหลอดไฟรุ่นเก่ามันจะเป็นไม้ ข้างในมันจะเป็นไม้เรียบนะครับผมก็เอามาตัด ก็ ความสูงอยู่ประมาณ44เซนนะครับแล้วก็ตัวนี้มันกว้างอยู่ประมาณสัก2เซนนิดๆ2เซนครึ่งนะครับกว้างอยู่2เซนครึ่ง ก็จะพอดีอยู่นะครับ หรือถ้าปัจจุบันนะเราใช้ เนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ ครับ เนี่ยปัจจุบันนี้มันจะมีตัวรางเนี่ยครับที่เป็นอลูมิเนียมอ่ะเราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ตัดสัก44เซนเนี่ยแล้วก็ แปะเข้าไปนะครับเนี่ย ก็ดูให้ดีเนาะ เนี่ยแปะเข้าไปได้นะ มันก็จะทำให้การไหลลื่นลงมาของแผ่นไม้เนี่ยมันทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมเพิ่มขึ้นมานะครับ จากการที่ ใช้ ดักแมวเนาะมันมีแมวบางตัวมันฉลาดครับ พอไม้มันลงมาแล้วเนี่ย มันใช้หัวดันกับขาหน้านะครับ ใช้เล็บอะตะกุยขึ้นมาได้ครับ แล้วก็มุดออกได้ครับ ผมก็เลยต้องใช้ตัวนี้ ใช้เอาตัวนี้มันเป็นเศษไม้หน้าสามเนาะ ก็ยาวประมาณสัก40นะครับ ก็มาคั่นตรงนี้ไว้ เพื่อไม่ให้แมว มันใช้มือหรือใช้หัวครับ ดันไม้เวลาที่ไม้แผ่นไม้อัดตัวนี้มันตกลงมานะครับ แผ่นไม้อัดนะครับ ผมก็จะ ใช้แผ่นไม้อัดที่มีความหนาประมาณ 10 ถึง 12 มิลนะครับ ตัวนี้นะสูง ขึ้นมาประมาณ 39 เซนนะครับ แล้วก็ ตัวที่มันเป็นตัวกว้างเนี่ยอยู่ที่ 45.5 เซนนะ มันก็จะลงช่องพอดีนะครับ แล้วก็ผมจะเจาะรูไว้2รูเห็นไหมผมจะใช้เชือกไนล่อนสีเขียวนะ ซึ่งมันจะเป็นเชือกที่ลื่นนะครับ เนี่ยทำเชือกที่ลื่นนะครับทำให้มันมีการลูดขึ้นลูดลงที่ ส่วนที่เป็นส่วนกลมๆของท่อนไม้ด้านบนนี้ได้นะ ก็เจาะรูนะครับ ลงมา2เซนนะ แล้วก็ ตรงนี้เข้ามาประมาณ5เซนนะครับ ทีนี้เรามาดู อันนี้ผมตั้งขึ้นสลักไว้ แล้วก็อีกนิดนึง นี่นะครับผม ตั้งนะเราก็ดูว่าถ้ามันลงแล้วลื่นก็โอเคนะครับ อีกอันนึงนะครับที่ผมมาเพิ่มคือช่องนี้ เนี่ยถ้าเราต่อไปเราจะเห็นว่า ระหว่าง ตัวไม้ตั้งนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย มันจะมีช่องว่างอยู่ครับ ผมก็ใช้ไม้แผ่นนะ ยาวประมาณ40เซนนะครับ มันตัวเนี้ยมันกว้างอยู่ที่ประมาณสัก8เซน ผมก็เอามาติดเพื่อจะปิดช่องด้านบนนี้เอาไว้นะครับ ทีนี้เรามาดู อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นแผ่น คือการทำกรงดักของผมครับ ผมทำ ซ้อน2ชั้นในการดักนะครับ ก็คือ แผ่นเหยียบสลักนะครับ ด้านล่างนี่นะ แผ่นเนี้ยเป็นแผ่นไม้อัดธรรมดาครับ ก็จะ กว้างอยู่ที่ ประมาณนะครับ 22-25 เซนนะ ใช้ได้ แล้วก็ยาวนะครับ ด้านยาวมันนะครับ ด้านยาวนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 เซนนะครับ แล้วก็เจาะรูนิดนึงเพื่อที่จะทำสลักขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มีห่วง นะครับ อันนี้นะ เนี่ยผมก็มีห่วงอยู่เห็นไหม กรณีที่เราต้องการทำสลักแบบเหยียบนะเนี่ย มันก็จะไปเกี่ยวตัวเนี้ย เกี่ยวตัวนี้แล้วมันก็จะทำให้ข้างบนนะครับ มีผลกับตัวเดือยนะครับ เกี่ยวเดือย ตัวนี้ ผมทำลึกเข้ามานะจากตรงนี้20 เซนนะครับแล้วถึงจะเป็นตัวห่วงนะ เป็นห่วงเพราะว่ากะว่าถ้าแมวมันเข้ามาแล้วเนี่ย มันไปเหยียบมันจะได้เข้าติดเต็มตัวมันครับเพราะว่า เคย ที่ใช้กล้อง IP Camera ครับช่วยจับภาพนะมันตกใส่หลังแมวแล้วแมวมันม้วนตัวกลับออกไปได้นะครับทีนี้ก็เลยว่าให้มันเข้ามาลึกนิดนึงนะครับ กับอีกอันนึงคือถ้าเราไม่ใช้ตัวเหยียบนะ เราสามารถใช้เป็นเหยื่อล่อข้างบนได้ ปัจจุบันที่ ได้แมวอยู่บ่อยๆนะผมใช้แบบเหยื่อล่อแทนนะครับผมใช้แบบตะขอตรงนี้นะเกี่ยวเหยื่อเป็นหัวปลาดุกนะหัวปลาดุกย่างเกี่ยวไว้แล้วเวลามันมามันก็ดึง มันก็จะไปสัมพันธ์กับตัวที่จะ สลักเดือยด้านบนนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้แบบเหยียบนะเราก็ ปล่อยเชือกห้อยไว้ได้เลยนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ผมใช้ ลวดนะครับแต่เป็นเบอร์แข็งหน่อยนะก็มางออยู่ที่ประมาณ10 เซนนะครับความยาวแล้วก็ตัวข้างล่างนะครับก็เป็นลวดเหมือนกันเบอร์เดียวกันนะ ก็งอซะนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ15 เซนนะครับห้อยตกลงไปนะ ส่วนระยะนะครับ จากขอบตัวนี้นะเข้ามาถึง ตัวสลักนะครับอยู่ที่ประมาณ30 เซนนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้10 เซนก็จะมาติดกับตรงนี้พอดีนะเนี่ยเราก็เลื่อน นะเลือกเลื่อนตัวนี้ เดี๋ยวลองดูการทำงานนะครับ ตอนนี้ผมลองขึ้นสลักมาแล้วนะ ก็ เชือกที่ใช้นะครับก็เป็นเชือกไนล่อนลื่นๆนะสีเขียวนะครับ ช่วงนี้ ยาวลงมานะครับถึงช่วงนี้นะครับก็กะให้อยู่ที่เชือกจะมีความยาวประมาณ60 เซนนะครับแล้วก็จุดนี้ นะครับถึงจุดนี้ก็ จะอยู่ที่ ประมาณ35 เซนนะครับเมื่อกี้เห็นไหมพอเราแตะปุ๊บมันก็จะร่วงมันก็จะเลื่อนร่วงไปได้ง่ายนะครับโอเคลองเกี่ยวมา โอเคอันนี้ผมลองขึ้นสลักเลยนะเห็นไหม เนี่ยตัว ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าสมมุติมี สลักนะครับผมลองขยับสลักข้าง นี่นะ เนี่ยมันก็จะเลื่อนปิดลงมานะครับ พอปิดมาปุ๊บตัวนี้มันก็จะสนิทนะครับเห็นไหม อ๋ออันนี้ไม้เริ่มแตกแล้ว เนี่ยมันก็จะสนิทนะครับแมวมันก็จะ ออกไม่ได้นะครับตัวนี้ เราตอนใส่เหยื่อครับเราใส่ลูกไก่ล่อไปด้วยนะครับเพื่อ ให้มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอ่ะทำให้แมวครับมันเข้ามาสนใจอยู่ที่กรงของเรานะแต่พอมันได้กลิ่น หัวปลาย่างนะครับมันจะสนใจไปกินหัวปลาย่างก่อนนะครับที่ผมใช้ดักนะ ก็จะติดแมวอยู่หลายตัวมาแล้วนะครับตัวนี้จากกรงนี้นะครับ